สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SOMPORN ไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ ขอสาธุกับ ทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์น้อมรับพลังงานบวกนะคะ ขอได้บุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงาน เขาคนนั้นนะคะ คนที่เพื่อนๆพี่ๆคิดถึงเขานะคะ มาดู ความรู้สึกเขาเป็นยังไงตอนนี้ คนที่จบกันไปห่างหายกันไปหรือคนติด คนเงียบๆกันไปก็ได้นะคะ หรือคนที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูพลังงานเขาคนนั้น ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุขออนุญาต ดูพลังงานเขาคนนั้นหน่อยนะคะ สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ รับแต่พลังงานของตนเองนะคะ อย่าเอาคำทำนายไปซีเรียสนะคะ ดูพร้อมๆกันเลย โอ้ตัวตนของเขาได้ คุณ เขาจะติดต่อสื่อสารมาคุณจะได้ยินข่าวดีนะคะ การงานเขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ได้รับความเขาคิดถึงคุณมากนะคะ อยากติดต่อสื่อสารมามากเลยนะคะ เขาเก่งด้านคำพูดคำจาเขานะเจรจาสื่อสารเขานะคะเขาก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเขามาครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเขามี คำพูดเขามีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ อายุจะแตกต่างกับคุณมากนะคะ เรามาถามความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ เขาอยากติดต่อสื่อสารมามากนะคะไพ่พลังงานเนี่ย ความรักสองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ความรักที่ดีที่สุดนะคะ เขารักคุณนะคะ คุณก็รักเขาต่างคนต่างรักกันนะคะ มอบแต่สิ่งดีๆให้กันนะคะ อยากกลับมามั่นหมายขอคุณแต่งงานไพ่สองถ้วยนี้คือไพ่ดีที่สุดในเรื่องของความรักนะคะ วันนี้นะคะ คือเขารักคุณนะคะเขาไม่ยอม ปล่อยคุณไปหรอกค่ะ ยังไงเขาก็จะติดต่อสื่อสารมามอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะ The World เห็นไหมคะ เขา มีพรสวรรค์ในทุกด้านนะคะ มีสัมผัสที่6ได้นะคะ The World คือ เทพผู้สร้างโลกนะคะไพ่เทวดาจักรวาลนะคะคุณก็ได้นะคะ The World คือมีทั้ง เหรียญถ้วยดาบไม้นะคะ เทพแห่งความสำเร็จโชคลาภนะคะ เขารักคุณนะคะรักต่างคนต่างรักกันคิดถึงคุณมากนะคะ คือ ไม่สามารถ เอาคุณออกจาก หัวได้นะคะแม่คือเขายังยึดติดผูกมัดกับคุณนะคะ คือ ความรักในช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์มีความเข้าใจกันดีนะคะ คนที่คุณถ้าเขาติดต่อสื่อสารมาก็จะ พัฒนาไปทิศทางที่ดีนะคะ คือ บางคู่บางพลังงานก็หมด ได้ผ่านบททดสอบแล้วนะคะ และคุณทั้งคู่ก็รู้สึกดีต่อกันจนบางครั้ง คนที่มีคู่อยู่แล้วนะจนบางครั้งนะได้ถ้า The World ขึ้นมา ไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งงานนะคะที่ผ่านมานะคะคือความเข้าใจอยู่แบบเพียงพอ คือไม่ได้คิดในตรงนั้นนะคะถ้าไพ่ The World ขึ้นมาถ้าคุณอยู่เป็นคู่ครองกันอยู่แล้วนะคะคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คุณ จะได้ ขอแต่งงานหรือมั่นหมายนะคะ หรือบางคนอาจพบรักใหม่ รักในต่างแดนได้นะคะไพ่ใบนี้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ The World ขึ้นมา ไพ่วันนี้ออกมา ค่อนข้างดีนะคะคือ อยากติดต่อสื่อสารมาเขายังยึดติดกับคุณเขายังกอดแน่นคุณกลัวเสียคุณไปนะคะเขารักคุณนะคะเขายัง โหยหาคุณนะคะ เขามีสัมผัสที่6ได้นะคะ เขาเกิดมาสุขสบายอยู่แล้วนะคะชอบทำบุญช่วยเหลือผู้คนอยู่ในแล้วนะคะเขาจิตใจดีนะคะการศึกษาดีนะคะคือได้ศึกษาต่างประเทศมีพรสวรรค์นะคะในทุกด้านนะคะมีสัมผัสที่6นะคะ9ดาบเห็นไหมคะช่วงเนี้ย เขาวิตกกังวลอยู่แล้วนะคะคือถ้าคุณยิ่งเงียบกันไป ห่างหายกันไปไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเนี่ยนี่แหละค่ะเขากลัวคุณ กลัวคนใหม่เข้ามา กลัวเสียคุณไปนะคะคือ เขายังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ คือ บางคืน ก็นอนตื่นขึ้นมาเพ้อละเมอถึงคุณช่วงดึกๆนะคะเขาระแวงจนแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ ถ้าคนสมมุติคนใหม่เข้ามาหาคุณช่วงนี้นะคะเขาคิดหนักเขากลัวเสียคุณไปตลอดชีวิตกลัวไม่ได้โอกาส กลัวไม่มีคุณในชีวิตนะคะเขาจะรีบกลับมานะคะติดต่อสื่อสารมาค่ะช่วงที่ห่างหายกันไปเงียบกันไปนะเขายังคิดถึงคุณนะคะยังเป็น The World ยัง ล้อมรอบคิดถึงแต่เรื่องคุณยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะยัง เขาคิดว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขานะคะ นั่นแหละค่ะเขาถึงเวลานอนเขาก็ฝันถึงแต่คุณซ้ำๆซ้ำๆเวลาไปไหนมาไหนต่อกันนะคะคุณจะเป็นคู่อดีตชาตินะคะ เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีกำแพงที่ผ่านมานะคะเขาไม่เปิดใจเขาคิดว่าคุณก็ ไม่จริงใจกับเขานะคะที่ผ่านมาเขาคิดถึงคุณนะคะเขายังยึดติดกับคุณอยู่นะคะเขายัง ไม่เปิดใจให้กับคนใหม่ๆหรอกค่ะช่วงที่ผ่าน ช่วงที่คุณเงียบกันไปนะคะถ้าสมมุติเขาลองไปคบกับใครแต่ก็ไม่เหมือนคุณนะคะเขาก็เลยช่วงนี้นะคะเขาจะพยายามปรับตัวปรับนิสัยเข้าหาคุณคือว่าคุณได้หัวใจเขาแล้วนะคะ สองถ้วยคือเท่าความรักเท่าเทียมกันนะคะคือ ต่างคนต่างจะมอบสิ่งดีๆให้กันนะคะคุณต้องไม่ต้องลงแรงลงอะไรมากมายเพราะว่าคุณทุ่มเทให้เขามากไปแล้วนะคะ ปล่อยเป็นหน้าที่ของเขา ให้เขาทำหน้าที่แต่คุณก็ ไม่ปล่อยให้เขาทำคนเดียวหรอกค่ะเพราะว่าจะวางเชิงว่าคุณอยู่ได้แล้วนะคะคือ คุณรักแบบว่ารักแบบ คุณเข้าใจในรักแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป นั่นแหละค่ะเขาค่อนข้างจะกำแพงเพราะว่าเขาตอนเขาเงียบไปนะคุณเงียบจากเขาไปนะคะอยากติดต่อสื่อสารมาอย่างรวดเร็วอย่างกระทันหันคิดถึงคุณมากนะคะ กลัว เขาตัดสินใจแล้วนะคะ ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแล้วเขาค่อนข้างจะเปิดใจยากนะคะอดีตที่ผ่านมา พอมาเจอคุณนั่นแหละค่ะเขาเปิดใจเขารักคุณตั้งแต่แรกเจอแต่เขาก็ไม่มั่นใจถ้าเขาบอกความรู้สึกกับคุณไป เกิดคุณไม่รับอย่างนี้นะคะ คือเขาก็ดูเชิงคุณอยู่ เขาก็คิดว่าเขาตอบคำถามคุณแล้วว่าการแสดงเขาเป็นค่อนข้างจะพูดไม่เก่งนะคะค่อนข้างจะ ราชาถือดาบไหมคะคือเป็นพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะคือ ราศีตุลได้นะคะธาตุลมได้นะคือ ประมาณ ค่อนข้างจะ ไม่ ค่อนข้างจะอะไรนะคะไม่เก็บความรู้สึกไม่ค่อนข้างจะไม่ค่อยหวานนะคะคือ จะเขาจะพูดไม่เก่งแต่เขาสามารถ เขาเรียกอะไรนะคะ เขาสามารถสื่อสารทางการกระทำเขาได้นะคะ คือราชาดาบเขามีประสบการณ์สูงอยู่แล้วนะคะมีอำนาจยึดมั่นในศักดิ์ศรีของตนเองมีทิฏฐินะคะรักเกียรติ ตัวเองนะคะ รักความถูกต้องเป็นนักปกครองได้นะคะมีจิตใจเข้มแข็ง มั่นใจในการตัดสินใจที่ผ่านมาของตนเองนะคะมีเหตุและผลนะคะคือเขามีประสบการณ์ เพียบพร้อมอยู่แล้วนะคะเขาเป็น The World อยู่แล้วนะคะคือ มีโชคลาภอยู่แล้วนะคะมีความมั่นคงมีความสุขความพอใจ นั่นแหละต่างคนต่างรักกันคิดถึงกันนะคุณก็รอคอยเขาอยู่แต่คุณก็นิ่งมากนะคะคุณเขาก็เลยแบบว่าเขายังกังวลอยู่เขาคิดถึงคุณมากในช่วงนี้นะคะเขากลัวคุณ กลัวคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะกลัวคุณไปมีคนใหม่กลัวคนใหม่เข้ามาหาคุณในช่วงที่เงียบกันไปนะคะ เนี่ย ที่ผ่านมาเป็นสามดาบคือเขาตัดสินใจไม่ได้เขาดึงคนที่สามมาก็ได้นะคะช่วงที่ระหว่างคุณคุยกับเขาหรืออาจเขาจะมี เขารู้สึกผิดนะคะ หรือเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ไม่ให้สถานะ เพราะเขามีประสบการณ์ชีวิตสูงนะคะเขาดึง สามดาบออกมา ถ้าคนมีประเด็นที่ดึงมือที่สามเข้ามาก็ คุณได้ เดินหันหลังในความสัมพันธ์นี้มาอยู่พื้นที่ของตนเองนั่นนะคะนั่นแหละช่วงที่คุณเงียบไปนะคะเขากลัวเสียคุณไปเพราะว่าเขารู้ว่าคุณเขารักคุณนะคะเขาก็เลย จะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะคะเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะ บางพลังงานนะคะ เขารู้สึกผิดต่อคุณนะคะเพราะว่า เขาได้รับแล้วไงคะคือ ความทุกข์ยากลำบากคือกินไม่ได้นอนไม่หลับช่วงที่ผ่านมานะคะแต่คุณก็ไม่ได้ไปเขาทำให้คุณเสียใจ ที่ผ่านมาอดีตเราไปแก้ไขไม่ได้หรออย่าคุณไม่ได้ยึดติดในตรงนั้นนะคะ พอคุณ ไม่ได้ คิดอะไรกับ เพราะว่าคุณเจ็บจนอดีตที่ผ่านมารักสามเศร้าเราสามคนนะคะคุณไปจับได้ก็ได้นะคะบางพลังงาน นั่นแหละค่ะ อันอดีตเราไปแก้ไขไม่ได้การให้อภัยกันเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะคะถามความรู้สึกถามใจคุณดูนะคะ คุณก็รอเขาอยู่นะคะสองถ้วยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดเขาได้ตื่นรู้และกลับมาเขาจะพัฒนาเป็นคนใหม่ของคุณนะคะ ที่เขาทำให้คุณเสียใจเขาก็ได้รับผลของเขาคุณไม่ต้องไปทำอะไรหรอกค่ะคือว่าเขาเข้าใจ แล้วว่าการสูญเสียการเจ็บปวดมันเป็นยังไงอย่างนี้นะคะเขาได้รู้แล้วค่ะเรียนรู้จาก เมื่อคุณนิ่งอยู่กับพื้นที่ของตนเองนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เขายังยึดติดกับคุณอยู่นะคะคือ สี่ถ้วย สี่ถ้วยบ่งบอกว่า เขา มีโอกาสใหม่ๆยื่นมือ มอบสิ่งใหม่ๆให้เขาแต่เขาไม่ยอม หันหน้าไปมองเอารับถ้วยใบนี้นะคะเขาก็ยังนั่งกอดอกมองแต่ถ้วยที่สามใบคือ เขายังยึดติดกับคุณนะคะถ้า เขารักใครรักจริงนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะอยู่เป็นโสดมานานนะคะคือเขาไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะฐานะมั่นคงอยู่แล้วนะคะเป็นคน มีฐานะหรือทำงานราชการหรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ เขาไม่กล้าเปิดใจ พอเขารู้ตัวว่ารักคุณนะเขาจะรีบกลับมาเขากลัวเสียคุณไปถ้ามีคนใหม่เข้ามาเขาจะพลาดโอกาส ตรงนั้นนะคะคือ ถ้าเขารักใครเขาก็รักจริงนะคะที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเขามีทางเลือก คุณได้สอนให้เขาว่า ให้รักหันรักมันรักตนเองอยู่เห็นคุณค่าของตนเองนะคะ ความยุติธรรมออกมาเห็นไหมคะ อดีตที่ผ่านมาคุณให้เขาฝ่ายเดียวให้ความรู้สึกให้ความรัก บอกความรู้สึกให้เขาแต่ เขาไม่เคย บอกความรู้สึกไม่เคยบอก ให้คุณรู้คุณก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะเอายังไงแล้วคุณก็ยิ่งไป จับได้ว่าเขามีคนคุยอีก
Jag skojar så här.
มีคนคุยอีก ดึงมือที่สองที่สามเข้ามาอีกคุณก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอยากได้ความยุติธรรมให้ความชัดเจนคุณรอเขาให้ความชัดเจนแต่เขาไม่เคย รอแล้วรอเล่าแต่เขาไม่เคย มีวี่แววว่าเมื่อไหร่จะให้ความชัดเจนกับคุณเขาที่ผ่านมาเขาอยากจะ เขารู้ว่าเขาผิดนะคะเพราะคุณรักศักดิ์ศรีตนเองรักความยุติธรรม นั่นแหละค่ะ เขาได้รู้แล้วว่าคุณมีค่า ตอนที่คุณนิ่งนะคะ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ จน เขาได้ไปเชียร์พลังงานแล้วมือที่สามแล้วนะคะ ถึงเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ถึงเขาไปเรียนรู้คนใหม่ๆที่คุณช่วงที่คุณนิ่งนะคะ เพราะว่าคุณอยู่ได้แบบมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองอยู่ได้ แบบเห็นคุณค่าของตนเองนั่นแหละค่ะ เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรม จากคุณที่ไม่ได้ ความยุติธรรมให้คุณให้แต่เขาฝ่ายเดียว หรือเขาก็ได้ให้คุณฝ่ายเดียวนั่นแหละค่ะ พลังงาน Justice ราศีตุลตุลได้นะคะ คือให้ความยุติธรรมออกมานะคะ คุณเรียกร้องความยุติธรรมที่ผ่านมานะคะ คุณซื่อตรง ถ้าไม่ได้ความยุติธรรม คุณไปจับได้บางพลังงาน คุณก็ไปจับได้ 2-3 ครั้งแล้วค่ะ คือ คุณก็เข้าใจว่าเขาก็มี เหตุผลที่เขาจะ มีตัวช่วยตัวเลือกก็ได้นะคะ คือ เขาไม่สามารถตัดสินใจได้อดีตที่ผ่านมานะคะ ระหว่างคุณคุยกับเขา เขาอาจจะดึงคนที่สามมา หรือเขาจะมีก่อนหน้านี้ คือคนคุยคนคบอยู่นะคะ ไม่ใช่คู่แต่งงาน ไม่ใช่คู่แบบว่าสามีภรรยากันนะคะ คือ เขาอยากระหว่างคุณกับคนนั้นนะเขาดูใจกันอยู่นะคะ เขาค่อนข้างเจ้าเสน่ห์นะคะ คือไม่ค่อยจะยึดติดกับความสัมพันธ์ เขาคิดว่าเขาหมดศรัทธาเรื่องความรัก เขาอาจจะบาดเจ็บ สาหัสเรื่องความสามเศร้ามาก็ได้นะคะ คือเขาก็เลยไม่เปิดใจยากเป็นมีกำแพงนะคะ อยู่คนเดียวมานาน พอมาเจอคุณนั่นแหละเขาก็เลย อยากจะ หยุดทุกอย่างหยุดที่คุณนะคะ กว่าจะรู้ตัวก็เกือบสายนะคะ บางคนบาง คุณก็บอบช้ำยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครมากนะคะ คือ The Hangman เขา เห็นไหมคะ เขารอแบบมีความหวังอดทนรอนะคะ รอจน รอนานมากอะก็ไม่ไหวนะคะ ขาก็จะอักเสบแล้วนะคะ ขาก็โตขึ้นโตขึ้นทุกวันนะ เพราะว่าเลือด เขาโดนมัดมากนะคะ เขาอดทนรออดทน พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกแบบเจ็บปวดทรมานอย่างนี้นะ อดทนรอให้คุณติดต่อสื่อสารไป แต่คุณก็ยังไม่ได้ไม่ติดต่อสื่อสาร เขาก็ ห้อยหัวแบบว่า จน แบบชิลๆสบายๆนะคะ แต่เขารอไม่ไหวแล้วนะคะคุณ เพราะคุณเงียบคุณนิ่งเหลือเกิน เขากลัวที่เสียคุณไปเห็นไหมคะ ไพ่จักรวาลเทวดา The Magician ออกมาเลยค่ะ เขาเป็นคนเก่งฉลาด คุณก็เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะ เขา อดีตที่ผ่านมาเขาได้เห็นคุณค่าของคุณนะคะ เขากลับมาครั้งนี้นั่นแหละเขา เทพแห่งการสื่อสารและเวทมนต์นะคะ เขาอาจจะใช้เวทมนต์หรือ มีทั้งดินน้ำลมไฟผู้ยังรู้ฟ้าดินนะคะ The World ก็เหมือนกัน มาทั้ง ดินน้ำลมไฟ มาทั้งเหรียญถ้วยดาบไม้นะคะ ครบเครื่องนะคะ คุณกับเขานะคะ คือเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยู่แล้วนะคะ ที่คุณนับถือ มีสัมผัสที่6ทั้งสองทางนะคะ คุณไม่ว่าคุณกับเขานะคะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ คือเป็นคนเก่งฉลาดอยู่นะคะ งานสื่อสารเจรจา ราชการอย่างนี้นะคะ เหมาะงานไหนกับคำพูดคำเจรจาสื่อสารนะคะ ทางโซเชียลก็ได้นะคะ คือ คุณสามารถพูดจาให้คนรักคนเชื่อถือแล้วก็ อย่างนี้ได้นะคะ เขาก็รักคุณนะคะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ เขาได้เห็นคุณค่าเมื่อก่อน เขาอาจจะไม่คิดว่า คุณรักเขาจริงใจหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นน่ะ เขาดึงคนที่สามเข้ามา เขาก็ <coughs> ดูใจกันอยู่ แต่ช่วงนี้น่ะ ถ้าเขากลับมา เขาจะให้ความยุติธรรม ให้ความ รักความซื่อสัตย์นะคะ เพราะว่าอายุไม่ใช่ เด็กๆกันแล้วนะคะ บางพลังงานนะคะ คือ เขาอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็ได้นะคะ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือคุณจะได้ความที่คุณต้องการนะคะ คือท่านเมตตาท่านเห็นคุณกับเขารักกันนะคะ หรือถ้าสมมุติว่า ถ้าคุณเปิดใจ คุณก็จะได้พบรักใหม่เหมือนกันนะคะ คือมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตานะ เรามาถามความรู้สึกเขา เห็น The Magician เห็นไหมคะ เขายัง กอดรัดยึดติกับ คิดถึงคุณนะคะ เป็นวงกลมเป็นเลข8หมุนไปหมุนมา เขาไม่สามารถ ตัดคุณได้นะคะ คือทำไมคุณ มีพลังงาน เขาเสียตัวตน เสียความเป็นตัวตนของเขาไปสักระยะหนึ่งนะคะ เมื่อเจอคุณนะคะ คุณทำให้เขา มีความรู้สึก ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ สูญเสียเป็นตัวของตัวเอง คือ เขา ยิ่งนานวันเข้า เขายิ่ง ไม่อาจเสียคุณไปได้นะคะ คือคุณยิ่งนิ่งนั่นแหละค่ะ ยิ่งเขายิ่งจะกลับมา เร็ว กลับมาก็จะขอมั่นหมายแต่งงาน มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะให้เขาทำอะไรอย่างนี้นะคะ คุณสามารถคุณถือไพ่เหนือกับหัวเขาแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ใช่ความผิดของคุณ ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ มันเป็นช่วงเวลา แต่คุณซื่อสัตย์กับเขา แต่เขาได้ไปเรียนรู้นะคะ คนใหม่ คนที่มือที่สองที่สามก็ไม่จริงใจกับเขา เขาได้ เคลียร์ปัญหาเดิมๆออกไปแล้วนะคะ คือ เขาจะไม่ให้ความยุติธรรมกับคุณ ให้ความรัก ให้ความซื่อสัตย์ เก๋ขออนุญาตดูไพ่นางฟ้าจะบอกอะไรระหว่าง คุณกับเขานะคะ คิดถึงคุณมากนะคะ กลัวเสียคุณไป นางฟ้าจะบอกอะไรกับ มาดูซิว่านางฟ้าจะบอกอะไร โอ้ไพ่ใบนี้ โอเคขอขยายก่อนนะคะ เก๋ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ อ๋อ มันขึ้นอยู่ กับคุณอยู่แล้วนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณ คุณตัดสินใจ ถ้าคุณเชื่อและศรัทธานะคะ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณศรัทธา เชื่อมั่นในความรู้สึกว่าคุณมีเซนส์อยู่แล้วนะคะ ให้คุณตัดสินใจเอาว่า ถ้าคิดว่าเขากลับมาเขาก็คงกลับมาแล้วค่ะ ถ้าคุณจะได้แต่งงานคุณก็จะได้แต่งงานแล้วค่ะ คือ ถ้าคุณเชื่อมั่น ว่าเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ถ้าคุณเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ก็ นั่นแหละค่ะ มันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าไพ่ ใบแรกก็บอกว่าขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะศรัทธาเชื่อมั่นในสัญชาตญาณคุณไหม เนี่ยความยุติธรรมประนีประนอมขึ้นมานะคะ ตาชั่งขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าอะไรก็ คอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นลูกรักของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะ คือ เทวดานางฟ้าก็คอยเป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะ คำประนีประนอมกันนะคะ ตาชั่งออกมาประนีประนอม ความยุติธรรมประนีประนอมกันนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในศรัทธาจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะคะถ้ายิ่งคุณ ขอพรปฏิบัติอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้พรนั้นแหละค่ะ ขอให้คุณศรัทธา แล้วขอให้คุณค่อยๆพูดกันประนีประนอมกันให้ประนีประนอมขึ้นมานะคะ บอกว่าค่อยพูดกันนะคะ มี ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ คือถ้าเรา ประนีประนอมให้อภัยกันนะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เกขออนุญาตอีกใบหนึ่งนะคะ สถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นในความดีของคุณ ขอให้คุณสื่อสารแบบชัดเจนนะคะ สื่อสารแบบ ว่าคุณต้องการแบบไหนยังไงนะคะ ท่านคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ฟังแบบมีสตินะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลท่านมีอยู่แล้วนะคะ คือทุกๆคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเบื้องบนนะคะ ไม่ว่าคุณจะนับถือ ท่านใดก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆท่านนะคะ คือไม่ว่าจะประเทศไหนสายไหนก็แล้วแต่นะคะ คือท่านมีท่าน คอยช่วยเหลือขอให้คุณศรัทธา แล้วประนีประนอมออกมา คุณจะได้ ยกระดับจิตของคุณขึ้นมาอีก มันขึ้นกับ คำประนีประนอม ให้คุณศรัทธา แล้วก็ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็สื่อสารให้ชัดเจนด้วยนะคะ ว่าคุณจะ สื่อสารกับท่านว่า หรือเขากลับมา ถ้าคุณขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนขอให้เขากลับมา คุณก็ต้องศรัทธา ในความ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือ ขอให้คุณเชื่อมั่นตั้งใจใน ทำดีนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ